ถ้าคุณอาศัยอยู่ในจุดที่มีแผ่นดินไหวเหมือนกับฉัน คุณอาจเคยรู้สึกคุ้นเคยกับแรงสั่นไหวแบบนี้ พื้นดินสั่นสะเทือนอยู่ใต้เท้าของคุณ รูปภาพที่สั่นไปมาบนผนัง แล้วสุนัขของเพื่อนบ้านก็เห่ามาจากสนามฝั่งตรงข้าม ตามปกติแล้วแผ่นดินไหวนั้นคือการที่แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่และเบียดเข้าหากัน ลองถูมือเข้าด้วยกันเร็วมากๆ ตอนนี้สิ มือร้อนขึ้นเลยใช่ไหม นั่นแหละคือพลังงาน เมื่อพลังงานของแผ่นเปลือกโลกเหล่านี้เกิดขึ้นมา คุณและสุนัขของเพื่อนบ้านก็จะรู้สึกได้ผ่านพื้นผิวโลกเลยแหละ ใช่แล้ว ตอนนี้เราทุกคนกำลังอยู่บนพื้นดินขนาดยักษ์ที่ลอยอยู่บนหินเหลวร้อน และตอนนี้คุณก็กำลังลอยไปลอยมาอยู่เหมือนกันตอนที่ดูวิดีโอนี้ บางครั้งแผ่นเปลือกโลกแผ่นหนึ่งก็เลื่อนไปอยู่ใต้อีกแผ่นหนึ่ง เหมือนกับการเอื้อมมือไปหยิบรีโมทที่ตกลงไประหว่างเบาะโซฟา ถ้าคุณใส่เสื้อแขนยาว มันจะรั้งแขนคุณไว้เหมือนงูกำลังลอกคราบ เมื่อแผ่นเปลือกโลกเกิดปฏิกิริยาแบบนี้ ภูเขาก็จะก่อตัวขึ้น ว่าแต่เราออกจากห้องนอนของคุณก่อนดีกว่า ไปไกลอีก ไกลอีก นั่นแหละ โลก ดาวเคราะห์ลำดับที่ 3 นับจากดวงอาทิตย์ ปกคลุมไปด้วยภูเขา หุบเขา และทวีปที่เราคุ้นเคย ซึ่งมีมหาสมุทรทอดยาวตัดผ่านและล้อมรอบ แต่โลกของเราเคยมีมหาทวีปเพียงแห่งเดียวคือแพนเจีย ที่ซึ่งมวลแผ่นดินทั้งหมดอยู่ติดกันและล่องลอยไปโดยที่มีมหาสมุทรขนาดใหญ่หนึ่งเดียวล้อมรอบ ทวีปแอฟริกาและทวีปออสเตรเลียเป็นเพื่อนบ้านกัน ทวีปอเมริกาและทวีปเอเชียผุดขึ้นมาเป็นเพื่อนซี้ปึ้กกัน แต่พอข้ามเวลาไปอย่างรวดเร็วที่ประมาณ 300 ล้านปี ก็มีเราเกิดขึ้นมาที่นี่ และคุณก็อยู่นั่นไง ยืนอยู่บนหินหลอมเหลวในขณะที่พื้นใต้เท้าของคุณก่อตัวเป็นภูเขา สันเขา ภูเขาไฟ และแผ่นดินไหว ฟังดูน่ากลัวนะ แต่คุณก็ไม่รู้สึกว่ามันกำลังเคลื่อนไหวอยู่เลยใช่ไหมล่ะ นอกจากนี้คุณยังไม่รู้สึกว่าร่างกายของคุณมีความเร็วเท่ากับรถบนทางหลวงเมื่อคุณนั่งรถ นั่นคือฟิสิกส์และก็เป็นเรื่องน่าขำดี ตอนนี้แผ่นเปลือกโลกใต้เท้าคุณขยับได้ปีละ 2-3 นิ้วเท่านั้น อาจมากถึง 10 เซนติเมตรตอนที่มีการเคลื่อนที่เร็วขึ้นมากอย่างมาก ในหนึ่งวันมันจะเคลื่อนที่ได้ยาวประมาณความกว้างครึ่งหนึ่งของความกว้างของเส้นผม งั้นถ้าเราเร่งความเร็วขึ้นสักหน่อย เพิ่มเป็น 90 เมตรต่อวันล่ะ ฉันก็จะเร็วขึ้นด้วย คุณกำลังนั่งเพลิดเพลินกับโกโก้ร้อนในห้องของคุณ เลื่อนฟีดและดูวิดีโอ ในขณะที่คุณวางแก้วบนโต๊ะข้างเตียง คุณก็จะเริ่มรู้สึกเวียนหัวเหมือนห้องกำลังหมุน คุณตรวจดูเครื่องดื่มของคุณแล้วก็เห็นของเหลวข้างในกระเพื่อมไปมาอย่างรุนแรง ตอนนี้คุณทรงตัวไม่อยู่แล้ว แม้ว่าคุณจะลุกขึ้นได้ แต่ก็ไม่สามารถรักษาสมดุลของตัวคุณเองได้ ทุกอย่างตกลงมาเหมือนมีพายุทอร์นาโดอยู่ในห้อง คุณมุดเข้าไปใต้เตียงแล้วก็ปกป้องศีรษะเอาไว้ ไฟดับลง และตอนนี้คุณก็ไม่เห็นอะไรเลย มีสองอย่างที่ควรต้องคำนึงถึงเมื่อเกิดแผ่นดินไหว ได้แก่ขนาดและความรุนแรง ขนาดหมายถึงปริมาณของการสั่นสะเทือน ซึ่งวัดด้วยค่าตัวเลขเพียงตัวเดียว ส่วนความรุนแรงนั้นหมายความว่ามันเกิดแรงสั่นสะเทือนมากเท่าไหร่ จำนวนนั้นอาจแตกต่างกันโดยขึ้นอยู่กับว่าคุณวัดมันจากที่ใด แผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมาคือแผ่นดินไหวในชิลีในปี 1960 ซึ่งวัดขนาดได้ถึง 9.5 ริกเตอร์ หากแผ่นดินไหวมีระดับที่สูงกว่า 7 ขึ้นไปนั้นถือว่ารุนแรง แผ่นดินไหวทำให้เกิดคลื่นสึนามิไปจนถึงญี่ปุ่น ฮาวาย ฟิลิปปินส์ และแม้แต่นิวซีแลนด์ โดยความเสียหายครั้งนี้มีมูลค่าในการซ่อมแซมหลายล้านดอลลาร์เลยทีเดียว ในความมืดคุณยังรู้สึกได้ว่าพื้นดินใต้เท้าของคุณสั่นไหว และจากวันนั้นจนถึงวันนี้แผ่นเปลือกโลกก็ตัดขาดไป 90 เมตร แล้วพื้นดินก็แยกตัวออก บริเวณที่คุณเคยปั่นจักรยานตอนนี้มีหินและแร่ธาตุจากใต้โลกโผล่ออกมา อาคารรอบๆเริ่มพังทลายลง แต่โชคดีที่คุณสามารถแอบออกมาและหลบหนีเข้าไปยังที่โล่งได้ โทรศัพท์ของคุณก็ไม่มีสัญญาณในการติดต่อสื่อสารเช่นกัน เสาโทรศัพท์ล้มลงในช่วงที่เกิดแผ่นดินไหว แต่พื้นยังคงสั่นสะเทือนอยู่ และเพราะว่าแผ่นเปลือกโลกนั้นเคลื่อนที่เร็วมาก ส่วนที่อยู่ภายในของโลกก็เริ่มปรากฏลักษณะที่แท้จริง และสีนั่นคือสีแดง แดงแผดเผาเลย คุณสามารถเห็นชั้นแมนเทิลได้ที่จุดนี้ โลกจึงเป็นเหมือนหัวหอมที่เผยให้เห็นชั้นต่างๆของมัน ด้วยแมกมาที่ไหลตรงหน้า คุณจึงคิดว่าคุณกำลังอยู่ในภาพยนตร์ภัยพิบัติ จู่ๆคุณก็ได้กลิ่นลมทะเลรสเค็มๆ และตอนนี้คุณกำลังยืนอยู่บนชายหาด แต่เดี๋ยวก่อน คุณไม่ได้อาศัยอยู่ริมชายฝั่งซะหน่อย ถ้าความแรงของแผ่นดินไหววัดได้จากขนาดและความรุนแรงแล้ว แผ่นดินไหวครั้งนี้จะต้องเลวร้ายมากแน่ๆ มันอาจเกิดขึ้นในมหาสมุทรและทอดยาวไปจนสุดในบริเวณที่คุณอยู่ มันทำให้เกิดคลื่นยักษ์ชายฝั่งมาถึงเมืองที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลของคุณ คลื่นน้ำทะเลกำลังมารวมตัวกันใกล้ขอบเขตเมือง ไร่นาและแม่น้ำทั้งหมดหายไปด้วยคลื่นยักษ์เพียงลูกเดียว ที่ดินดีๆสำหรับทำการเกษตรนั้นก็ไม่มีอีกแล้ว และเมื่อพื้นดินใต้เท้าของคุณแยกออกจากกันไปเรื่อยๆ ก็มีน้ำทะเลไหลเข้ามาอยู่ระหว่างช่องว่างนั้น มันปะทะกับแมกมาที่ไหลทะลักออกมา ไอน้ำจึงพุ่งขึ้นจากพื้นดิน และโลกจึงดูเหมือนกาต้มน้ำชาขนาดยักษ์ เมื่อไฟดับและไม่มีสัญญาณมือถือก็ไม่มีทางสื่อสารกับใครได้เลย และนั่นเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นได้เมื่อเกิดแผ่นดินไหว แถมยังเกิดขึ้นได้โดยแทบไม่มีคำเตือนใดๆก่อนเลย แผ่นดินไหวนั้นไม่เหมือนกับพายุเฮอริเคน พายุทอร์นาโด และพายุไต้ฝุ่น เพราะเรายังสามารถพยากรณ์เส้นทางและความรุนแรงของพายุเหล่านี้ได้ แล้วก็เตรียมพร้อมรับมือ แม้แต่การระเบิดของภูเขาไฟ ผู้คนก็ยังมีเวลาเพียงพอในการอพยพไปถึงที่ที่ปลอดภัย แต่แผ่นดินไหวนั้นกลับแตกต่างออกไป และเมื่ออาคารทั้งหมดถล่มลงมารอบๆตัวคุณ คุณจะเห็นกลุ่มควันและเศษฝุ่นละออง ทำให้ไม่สามารถหายใจด้วยอากาศบริเวณนั้นได้ ดังนั้นคุณพกหน้ากากป้องกันแก๊สพิษไว้ดีกว่า ที่ห่างออกไปคือภูเขาที่คุณชื่นชอบมาตลอด คุณมักจะไปเดินป่าตามเส้นทางนั้นทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ และมีทริปแคมปิ้งริมแม่น้ำที่สนุกสนาน แต่แผ่นดินไหวนั้นเกิดขึ้นบริเวณกึ่งกลางภูเขา และสร้างแรงดันมากพอที่จะแยกมันออกได้ ต้นไม้เริ่มล้มลง ภูเขากลายเป็นกองหินและเศษฝุ่น มันยังไม่จบลงแค่นั้น แผ่นดินที่สั่นสะเทือนทำให้พื้นดินและหินชิ้นใหญ่ถล่มลงมาแล้วก็กลิ้งลงไปยังเมือง ดินถล่มบางแห่งมีขนาดใหญ่มากเพียงพอที่จะทำลายหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านได้ในพื้นที่ห่างไกล ดินถล่มหลายครั้งเกิดขึ้นหลังจากฝนตกหนัก บางครั้งก็เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด เมื่อพื้นดินที่คุณยืนอยู่แยกออกจากกัน วัตถุจำนวนมากบนพื้นจะตกลงไปในหลุม รถยนต์ ต้นไม้ อาคาร รูปปั้น และเกือบทุกอย่าง แม้ว่าคุณจะสามารถหาพื้นที่ปลอดภัยได้ แต่คุณไม่รู้จริงๆว่าสถานที่ทั้งหมดนั้นปลอดภัยหรือไม่ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเมืองของคุณ และสถานที่ต่างๆ อีกฟากของโลก แต่ก็มีทีท่าว่าทั่วโลกกำลังจะเกิดแผ่นดินไหวมากกว่านี้ แผ่นเปลือกโลกมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตบนโลก หน้าที่หลักอย่างหนึ่งของมันที่ไม่เคยมีใครเห็นคุณค่าก็คือ การรักษาอุณหภูมิโลกให้เหมาะสม และเหมาะแก่การอยู่อาศัย ถ้าไม่มีพื้นดินที่กั้นระหว่างชั้นหินเหลว ก็จะไม่มีสิ่งมีชีวิตบนโลกสุดน่าทึ่งอย่างที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้ 2,000 ล้านปีก่อน โลกเป็นเพียงลูกบอลน้ำแข็งลูกเล็กๆ นี่เป็นเพราะดวงอาทิตย์ ซึ่งในตอนนั้นยังมีอายุน้อยกว่านั้นมาก และอุณหภูมิต่ำกว่าวันนี้ คุณคิดว่ามหาสมุทรจะเป็นน้ำแข็งและแข็งพอที่จะเล่นสเก็ตน้ำแข็งจากมหาสมุทรแอตแลนติกไปยังมหาสมุทรแปซิฟิกได้ แต่ไม่ใช่อย่างที่คิดเลย ทั้งหมดนี้เป็นเพราะนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าแผ่นเปลือกโลกที่เคลื่อนไหวอยู่ด้านล่างทำให้มหาสมุทรอบอุ่น กระบวนการนั้นเกิดขึ้นได้โดยการสร้างภูเขาไฟใต้น้ำ นอกจากลาวาและก๊าซจำนวนมากแล้ว มันยังพ่นคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ ซึ่งกักเก็บความร้อนไว้ในโลกอีกด้วย เมื่อดวงอาทิตย์ร้อนขึ้นเรื่อยๆ ปริมาณน้ำฝนก็ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์กลับสู่พื้นดิน และซึมเข้าไปในชั้นแมนเทิลได้ และวัฏจักรนี้สามารถช่วยให้โลกรักษาอุณหภูมิเพื่อเหมาะสมกับเรา โห รอบคอบจัง โลกมีลักษณะเฉพาะเนื่องจากแผ่นเปลือกโลกต่างๆนั่นเอง ไม่มีดาวเคราะห์ดวงอื่นในระบบสุริยะที่มีคุณลักษณะแบบนี้เลย ยกเว้นยูโรปา ดวงจันทร์เยือกแข็งของดาวพฤหัสบดี เนื่องจากมีหลักฐานแสดงการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกภายในแกนกลางของมัน และแม้ว่าดาวศุกร์กับดาวอังคารจะมีพื้นผิวภายในที่ร้อน แต่ก็ไม่มีสัญญาณใดๆของการเคลื่อนตัวของแผ่นทวีปดังกล่าว ในขณะที่พื้นยังแยกตัวออกไปทั่วทั้งแผ่นดิน ตอนนี้ทุกสิ่งที่มองเห็นได้ก็จมลงไปใต้ดินหมดแล้ว ถ้าแผ่นเปลือกโลกต้องเคลื่อนที่ไป 90 เมตรต่อวันเป็นเวลา 1 ปี ภูมิทัศน์ของโลกทั้งใบจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดีเอาซะเลย สิ่งมีชีวิตที่เรารู้จักก็จะสูญพันธุ์ลง ยกเว้นแบคทีเรียขนาดเล็กและแมลงบางชนิดที่สามารถอยู่รอดได้ในสภาพที่เลวร้ายเช่นนี้ บริเวณขั้วโลกก็จะไม่กักเก็บน้ำแข็งอีกต่อไป และภูเขาไฟจะปะทุอย่างต่อเนื่อง ดาวเคราะห์ดวงนี้จะดูเหมือนลูกไฟแห่งการทำลายล้างที่ร้อนแรงและอาจจะไหม้จนหมด โชคดีที่นี่เป็นแค่การทดลองทางความคิดโดยการสมมุติเท่านั้น ดังนั้นเอนหลัง ผ่อนคลาย แล้วก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับพื้นดินที่เคลื่อนตัวอยู่ใต้เท้าของคุณ เพราะมันต้องใช้เวลาเคลื่อนตัวอย่างช้าๆในความเร็วที่ปลอดภัย เฮ้ย โล่งอก